กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อเป็นวันจันทร์ที่ 5 คือมื้อนี้พี่น้องวันจันทร์ที่5เนาะครับเนาะสิงหา2567พี่น้องนะครับพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของ ปู่มงคลพี่น้อง ปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วกะหลุดไปพลาดไปพี่น้องกะบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ ของเพิ่นเป็น60กะบ่เป็นหยังพี่น้องเลขมันออก0550ก็ถือว่ายังใกล้เคียงพี่น้องเนาะครับเป็นคลิปที่2ของเพิ่นพี่น้องเนาะครับเนาะเอาไปลุ้นกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับของปู่มงคลพี่น้องลาวพัฒนาเด้อพี่น้องสิใส่วันที่ให้สิให้ ปู่มงคลจับคู่เพิ่นจับคู่จับคิงไว้ให้แล้วว่าแนวทางของเพิ่นสิเข้าหรือสิหลุดพี่น้องนะครับวิ่งหยัง แล่นหยังพี่น้องเดี๋ยวไปชมไปพิจารณานำกันเนาะพี่น้องไปใส่วันที่กันก่อนก็แล้วกัน วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 5 สคโลดพี่น้องย่อๆเอาสค2567ลาวพัฒนาพี่น้องลาวพัฒนาปู่มงคลได้พี่น้องเด้อลาวพัฒนา ลาว พัฒนา ปู่ มงคลพี่น้อง ปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเพิ่นให้วิ่งตัวใดพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างเพิ่นว่า วิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้อง4 กับ 5พี่น้องบนล่าง4กับ5ได้พี่น้องเด้อบนล่าง4กับ5 เป็นแนวทางงวดที่2ของเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้60ก็ออก5005พี่น้องนะครับ งวดนี้ก็เป็นงวดที่2ของปูเด้อพี่น้องถ้ามักปู กะพิจารณามักบ่มักก็บ่เป็นหยังเอาไปเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางพี่น้องนะครับ เบิ่งเป็นแนวทางจังไดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าปูจับคู่ให้มีหยังแน่พี่น้องนะครับ ปูจับคู่ให้มีหยังแน่พี่น้องสำหรับพี่น้องFC พอใจดีเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องว่าปูจับคู่ให้มีหยังแน่พี่น้องนะครับเนาะอันนี้ชุดเต็มของปูเด้อพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งกันพี่น้อง ไปเบิ่งไปพิจารณากันว่าแนวทางปูให้อีหยังมาพี่น้องครับผม4 5 4 6 4 7 4 8พี่น้อง4 6 4 7 4 8พี่น้อง นี่คือแนวทางของ ปู่มงคลได้พี่น้องเด้อพิจารณาเอาพี่น้องนะแนวทางมีเขามีหลุดได้ นะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็คือแนวทางของเพิ่นสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมั่นพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองไปน้ำกันพี่น้องชุดที่สองของปู่มงคลคืออะไรพี่น้องนะครับแต่เบิ่งน้ำกันพี่น้อง5 5 6 5 7 5 8 5 9นี่ครับแนวทางของปู่มงคลพี่น้องแนวทางของปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของเพิ่นก็มีอยู่8ชุด8คู่8หาง เนาะครับเนาะ เลขถือใจแนวทางถือใจ หรือบ่ถือใจ กะเบิ่ง กะพิจารณา มักกะจัดขัดกะผ่านคือพ่อใจดีบอกนั่นล่ะพี่น้องมัก4พี่น้องก็เอา4ตามที่เพิ่นจับคู่ให้พี่น้องเพิ่นวิ่ง4เลขติดเพิ่นสิมี5 6 7 8พี่น้องเลขติดของปู่มงคลมี5 6 7 8เพิ่นก็เลยมาจับคู่เป็น4 5 4 6 4 7 4 8พี่น้องนะครับ อีกชุดหนึ่งพี่น้องชุดวิ่ง5พี่น้องนะครับเนาะวิ่ง5เลขติดเพิ่นหันเลขเอามาจับคู่หัน6 7 8 9พี่น้อง6 7 8 9เด้อพี่น้องนะครับที่เพิ่นจับคู่ให้พี่น้อง ปู่เพิ่นจับคู่ให้6 7 8 9มันก็เลยเป็น5 6 5 7 5 8และ59พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับแนวทางของเพิ่นพี่น้องเลข3ตัวของเพิ่นก็มีสวยงามอยู่เด้พี่น้องนะครับสวยงามอยู่เดี๋ยวผมสิเอาให้2หางนะพี่น้องเนาะเลข3ตัวของปู่เพิ่นให้มา ผิดถือบ่ว่ากันรุดเข่าบ่ว่ากันพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งแนวทางเพิ่น3ตัวพี่น้อง5 4 8พี่น้อง อีกชุดหนึ่งพี่น้องนะครับ8 5 7นี่ครับพี่น้องนี่คือของปู่มงคลพี่น้อง สูตร3ตัวคัดพิจารณาออกมาแล้วพี่น้อง คือ2หางเท่านี้พี่น้อง นะครับเนาะ พี่น้องมักกะจัดได้พี่น้องเด้อขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดบ่มักกะนั่งเบิ่งซื่อๆบ่เป็นหยังพี่น้องเอาไปพิจารณากันหรือว่าผู้ใดต้องการเลขวิ่งบนล่างของปู่มงคลก็เอาไปใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปประกบกับเลขวิ่งของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ที่ว่าเก่งๆพี่น้องเอาไปล่องไปประกบคู่เบิ่งพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากปู่มงคลไว้น้ำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อกับ พ่อใจดีก็ขอฝากกลุ่มฟรีของพ่อใจดีนะพี่น้องกลุ่มฟรีพ่อใจดีพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้ตามไลน์ตามที่พ่อใจดีเขียนไว้ให้นี่แหละพี่น้องนะครับ เนาะเขากลุ่มฟรีมีไทยมีลาวมีฮานอยมีหุ้นทุกหุ้นเนาะพี่น้องเนาะและกะ ออมสินธกสพี่น้องนะครับแอดไลน์เข้าไปหาพ่อใจดีได้เด้อพี่น้องเด้อฟรีไม่เสียตังค์พี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหม สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ